FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ สองพันยี่สิบหก ในท่านเจ้าคะ อย่าทำเรื่องผิดพลาดใหญ่หลวงแบบนี้เลย เจ้าน่ะไม่ต้องพูดมาก ในท่านเจ้าคะ ตอนนี้หากท่านคิดจะเปลี่ยนใจมันก็ยังทันอยู่นะ หืม นั่นเทียอย่างนั้นหรือ นายหญิงเจ้าคะ ท่านหมอผีนูเขากำลังจะไปเข้าพวกกับปีศาจนะได้โปรดท่านหยุดเขาเอาไว้ด้วยเถอะ อะไรกัน นี่เจ้าคิดจะมาขวางทางข้าอย่างนั้นหรือ ทำไมกันล่ะ ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรือไงนะ หากเจ้าไม่คิดจะมาหยุดข้า งั้นก็จงหลีกทางไปซะเถอะ นี่ อันนู ระวังตัวด้วยนะ อันนู แล้วราชันหมอผีจะไม่ยอมละเว้นเจ้าอย่างแน่นอน เจ้ามันก็แค่คนขี้กลัว กลัวตายจนขี้มันขึ้นหัวน่ะ แล้วนี่มันสมใจเจ้าแล้วหรือยังล่ะ <laughs> งั้นก็จงฆ่านางทิ้งซะ แล้วข้านั้นจะยอมเชื่อใจในตัวของเจ้า หา อะไรกันน่ะ ปล่อยนางไปซะ แล้วเจ้าก็มาฆ่าข้าแทน อะไรกัน เป็นมิตรภาพของพี่น้องที่ดีเลยนี่ แต่มันก็แย่หน่อยนึงนะ เจ้านะ ถอยไปซะ โอ้ย เยว เจ้าเป็นยังไงบ้างนะ เออเออ นี่คือคำสั่งแรกของนายหญิงชานหยาซะด้วยสิ ฉะนั้นข้าก็เลยต้องรีบจัดการเจ้านะ ปล่อย ปล่อยข้านะ ไอ้ ไอ้คนสารเลว ปล่อยนางเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุด ช่วยหยุดที่เธอ แบบนี้น่ะ แบบนี้น่ะ มันไม่ถูกต้อง งั้นก็จงหายไปซะเถอะ ไม่ ไม่ <laughs> นายหญิง แบบนี้ท่านพอใจแล้วหรือยังล่ะ พอได้แล้วล่ะ ตอนนี้เจ้าก็มาคุกเข่าต่อหน้าของข้าซะ โทษทีนะ พอดีว่าข้านั้นมันเจ็บขาอยู่นะ ก็เลยยังคุกเข่าไม่ได้ในตอนนี้ นี่เจ้ากล้าขัดคำสั่งของข้าอย่างนั้นหรือ หรือว่าเจ้ามันอยากตายกันนะ ในชีวิตของคนเรานั้นมันย่อมมีสิ่งที่เสียสละกันได้ แต่มันก็มีบางสิ่งที่มันไม่อาจเสียไปได้เช่นกันนะ นายหญิงท่านเองก็คงไม่เข้าใจถึงความภาคภูมิและความอุตสาหะของความเป็นชายอย่างข้าแน่ อย่ามาพูดจาไร้สาระไปหน่อยเลย เจ้ามันฆ่าคนของตัวเองทิ้งได้ แต่ก็ไม่ยอมคุกเข่าต่อหน้าข้าเนี่ยนะ หากว่าให้ข้าทำแบบนั้นแล้วข้าขอตายซะยังจะดีกว่า ดี ในเมื่อเจ้ามันได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เช่นนั้นก็ ถึงตาของข้าแล้วล่ะ แล้วทำไมเจ้า ถึงยังไม่ยอมเข้ามาหาข้าอีกล่ะ หรือว่าเจ้านั้นอยากให้ข้าเป็นฝ่ายไปหาเจ้าแทน งั้นเดี๋ยวข้าจะเข้าไปหาท่านเดี๋ยวนี้นี่แหละ จงรับเอาสิ่งนี้ไปซะ รู้สึกราวกับว่าพิษปีศาจเขียวมันกำลังถูกขับออกไปจากตัวของข้าเลย แล้วมันก็มีฉีปีศาจเข้ามาแทนที่เจ้าพิษนั่น นี่มันเสร็จแล้วอย่างนั้นหรือ เจ้าน่ะมันยังขาดไปอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือหัวใจปีศาจของข้านั่นเอง นี่ไงล่ะ หัวใจปีศาจของข้าน่ะ นี่นายหญิงเอาออกมาทั้งๆแบบนี้ มันจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรือ นี่มันอาจจะเป็นรากฐานในร่างกายของนางก็เป็นได้นะ สำหรับปีศาจอย่างเราๆแล้ว ปรมาจารย์ผู้ใดที่ประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะต่างก็มีหัวใจปีศาจเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น ตราบใดที่หัวใจปีศาจยังคงอยู่เผ่าพันธุ์ปีศาจของพวกเราก็จะไม่มีวันสูญสิ้นไปหรอก ข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินเรื่องแบบนั้นมาก่อนเลย ขอข้าดูเจ้าหัวใจปีศาจนั่นหน่อยจะได้ไหมนะ ตอนที่สองพันยี่สิบเจ็ด อะไรกัน นี่ท่านไม่ไว้ใจข้าอย่างนั้นหรือ แล้วข้าจะต้องทำเช่นไร ท่านถึงจะยอมไว้ใจข้านะ ฮึ คิดจะลองใจข้าอย่างนั้นหรือ ก็เอาสิ แต่ระวังอย่าทำพังก็แล้วกันนะ โหนี่นะเหรอหัวใจของปีศาจ นี่ท่านมัวลังเลอะไรอยู่นะ รีบๆบีบมันให้แหลกสลายไปซะ คิดออกคำสั่งกับข้าอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ท่านเอาหัวใจปีศาจออกมาให้ข้าดูเฉยๆอย่างนั้นหรือ มันก็ต้องไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วนะสิ นี่มัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะ การที่ข้าเอามันออกมา ก็เพื่อที่จะให้เจ้าดื่มมันเข้าไปนะสิ จงทำการดื่มมันเข้าไป แล้วเจ้านั้นก็จะกลายมาเป็นของข้าผู้นี้ ได้สิ ข้าจะทำการดื่มมันเข้าไปเดี๋ยวนี้นี่แหละ นี่มัน นี่มันจบแล้ว หมอผีนูยอมก้มหัวให้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจ แถมลูก็ยังมาตายไปอีก นี่เขามันถึงกับยอมเสียสละลู เพื่อที่จะซื้อใจปีศาจพวกนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าสภาพการของข้าตอนนี้มันจะไม่ค่อยสู้ดี แต่ข้าก็ได้นายพลเก่งๆมาเพิ่มแล้วหนึ่งคน ถือว่าเจ้านั้นเลือกทางเดินได้ดีอย่างมากเลยนะ จะว่าไปแล้วข้าเองก็ยังไม่รู้จักชื่อแท้ของเจ้าเลยนี่ ตัวข้านั้นมีนามว่าหมอผีนู อย่างนั้นหรือ เท่านี้ก็มาจบศึกไร้สาระนี่ด้วยกันเถอะ แล้วข้าก็จะให้เจ้าได้กลายมาเป็น เออ อะไรกันน่ะ นายหญิง ตอนนี้ท่านรู้สึกเช่นไรบ้างล่ะ ทำไมเจ้าถึงขัดความต้องการของข้าได้ ทั้งๆที่เจ้าดื่มเลือดของข้าไปแล้วนะ แม้ถึงข้าจะบอกไป คนอย่างเจ้านะมันก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ เพื่อที่จะชนะใจของข้า เจ้ามันถึงยอมกับฆ่าคนของตัวเองทิ้งไปแบบนั้นเลยอย่างนั้นหรือ ทุกๆอย่างนั้นมันย่อมมีราคาที่จำเป็นจะต้องแลกมาทั้งนั้นแหละ หลังดื่มเลือดปีศาจของข้าเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนในร่างกาย มันก็ไม่น่าจะเล็ดลอดการรับรู้ของข้าไปได้เลยนี่ แล้วนี่เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วทำไมข้าจะต้องบอกเจ้าด้วยล่ะ จงหายไปซะเถอะ ฮะนายหญิง นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน นายหญิงถูกฆ่าไปแล้วอย่างนั้นหรือ ต่อไป มันก็ถึงตาของพวกเจ้าแล้วล่ะ ข้าเองก็รู้ดี ว่าข้านั้นไม่ควรไปโกรธแค้นเขา แต่ว่า แต่ว่าลูเอง เฮ้ย เจ้านะคงโกรธข้ามากอย่างนั้นสินะ แต่จริงๆแล้วลูยังไม่ตายหรอก เหรอว่าไงนะ ข้าก็นึกไปว่าฝาแฝดอย่างพวกเจ้านั้นมันจะมีเสียงสะท้อนของจิตใจกัน แบบว่าสัมผัสถึงกันได้อะไรแบบนั้นนะ แต่ข้าก็ไม่นึกเลยว่าเจ้านั้นมันไม่อาจรับรู้ถึงอีกตัวตนหนึ่งของเจ้าได้นะ ฮะลู นี่เจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ การที่นางกังวลใจได้ถึงขนาดนั้น มันก็คงเป็นเพราะว่านางเป็นห่วงลูอย่างมากอย่างแน่เลย ระวังนะลูหมอผีนูน่ะเขายอมก้มหัวให้กับเผ่าปีศาจไปแล้ว เจ้าน่ะอย่าเพิ่งใจร้อนไปสิ เรื่องทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ ท่านหมอผีนูน่ะเขาไม่ได้หักหลังอะไรพวกเราหรอก ทุกสิ่งที่เขาทำไปเมื่อก่อนหน้านี้ มันก็ล้วนแล้วแต่ทำเพื่อซื้อใจราชาปีศาจก็เท่านั้นเอง เรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นการแสดงอย่างนั้นหรือเจ้าคะ ก็ใช่แล้วนะสิ ต้องขอบคุณท่านหมอผีนูเลยนะที่เจ้าราชาปีศาจตนนั้นมันได้ถูกฆ่าตายไปแล้วนะ ตอนที่พวกเรามาเผชิญหน้าด้วยกันทางนางเองก็ได้สูญเสียไปอย่างมากมายแล้วล่ะ ฉะนั้นแล้วหากข้าไม่หาทางมาซื้อใจของนาง นางเองก็คงไม่ยอมลดการป้องกันลงไปอย่างแน่นอน ซึ่งข้าเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่านางนั้นยังมีลูกไม้อะไรซ่อนอยู่นะ ข้ามันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้แผนการแย่ๆแบบนี้นะ หรือพูดได้สั้นๆว่าข้าเองก็เสียใจที่ทำให้พวกเจ้าทั้งสองต้องกลัวกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ข้าเองก็เข้าใจท่านผิดไปนิดหน่อยด้วยสิ ข้าเองก็ด้วยเช่นกันนะ เอาเถอะ หยุดพูดคุยกันแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้พวกเรายังมีเรื่องใหญ่จะต้องมาจัดการนะ ตอนที่สองพันยี่สิบแปด ภายในสนามรบ จัดการฆ่าพวกมันให้หมดซะ พวกเจ้าทั้งหลายจัดการฆ่าเผ่าปีศาจให้หมดทุกตัวเลยล่ะ อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้แม้แต่ตัวเดียว เอาล่ะพวกเจ้าทั้งหลาย พวกเรามาทำการจบศึกนี้ด้วยกันเถอะ เฮ้ยนั่นหมอผีหนูกลับมาแล้ว เปิดใช้งานคาถากระหายเลือด แบบนี้แย่แน่ๆเลยพวกเรารีบหนีก่อนเร็ว คาถามัดตรึง เอออะไรกันเนี่ยพลังปราณของข้าใช้การไม่ได้เลย ทีนี้เจ้า มันก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ ไม่นะ ไม่ เปิดใช้งานคาถาเนตรอินทรีย์ แบบนี้พวกเราสู้พวกมันไม่ได้แน่รีบหนีก่อนเร็ว คิดหนีไปตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วล่ะจงตายไปซะ ชัยโย ในที่สุดพวกเราก็ชนะแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายทำความสะอาดสนามรบซะ แล้วทำการนับคนเจ็บแล้วก็ช่วยคนบาดเจ็บที่เหลือด้วยล่ะ รับทราบขอรับ เอาล่ะพวกเจ้าทำการโยนศพปีศาจเข้าไปในกองไฟนั่นเร็ว เผาพวกมันให้หมดซะ เปิดใช้งานคาถาฝึกสัตว์ นี่มันได้ผลไหมเนี่ย เยี่ยมไปเลยคาถาฝึกสัตว์มันสามารถใช้กับอสูรปีศาจได้ด้วยแฮะ พวกเจ้าทั้งหลายอย่ามัวยืนอู่กันสิ ยังมีผู้คนอีกมากที่พวกเรานั้นจะต้องทำการชำระล้างให้นะ ท่านหมอผีนูนี่ท่านเป็นอะไรมากมายหรือเปล่านะ ดูท่าว่าอาการของท่านนั้นมันจะแย่ลงนะ ข้านั้นไม่เป็นอะไรหรอก เหยี่ยวลู พาคนจำนวนหนึ่งเข้าไปยังถ้ำปีศาจตรงนั้นซะ จากนั้นก็ทำการสำรวจดูภายในนั่น พวกเราจะใช้ที่แห่งนั้นเป็นฐานที่มั่นหลักของพวกเราในอีกหลายเดือนนับจากนี้ รับทราบเจ้าค่ะ ภายในถ้ำปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นพิษปีศาจเขียวหรือว่าเลือดจากหัวใจปีศาจของชานหยา ต่างก็ไม่ได้ผลอะไรต่อข้าทั้งนั้นเลย แล้วนี่มันฉีปีศาจโบราณอย่างนั้นหรือ ข้าเองก็มีฉีปีศาจโบราณแบบบริสุทธิ์ถูกผนึกเอาไว้ในจุดตั้นเทียนของข้า ด้วยต้นไม้นภาลัย การที่ของพวกนั้นมันไม่สามารถควบคุมหรือทำอะไรข้าได้ มันคงเป็นเพราะว่าฉีปีศาจโบราณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวของข้านั้น มันมีระดับที่สูงมากกว่าอย่างแน่เลย แม้กระทั่งเลือดจากหัวใจปีศาจของชานหยาเองมันก็ยังด้อยกว่า นี่เจ้าปีศาจตาเดียวนี่มันมีระดับไหนกันแน่เนี่ยฮะ หรือว่ามันจะเป็นถึงนักบุญปีศาจกัน ภายในลูกแก้วโลกปิดกั้น ข้ามันบินอยู่แบบนี้มาร่วมวันหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอเลย ดูท่าว่าเจ้าโลกใบนี้มันจะต้องเป็นคุกแบบหนึ่งอย่างแน่ แถมออร่าจากเจ้าหมอผีนูนั่นมันก็ยังคล้ายคลึงกับแม่ทัพปีศาจที่มันต่ำกว่าข้าลงไปหนึ่งระดับด้วย แล้วทำไมมันถึงสามารถต้านทานเลือดหัวใจปีศาจของข้าได้กัน หนอยิ่งคิดมันก็ยิ่งน่าโมโห ไม่ว่ายังไงข้าก็จะต้องเอาเรื่องของเจ้าหมอผีนูนี่กลับไปรายงานให้ได้เลย ทางราชันปีศาจคนอื่นๆนั้นจะต้องได้รับการแจ้งเตือนแต่เนิ่นๆไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็พวกเราจะต้องเสียหายกันอย่างหนักแน่ ฮะนั่นใครกันนะ แล้วนี่เจ้ามาซ่อนตัวอยู่ในนั้นเพื่ออะไรกัน จงรีบแสดงตัวออกมาซะหมอผีนู ฮะ กระต่ายอย่างนั้นเหรอ อรุณสวัสดิ์คุณหญิงราชันปีศาจ อรุณสวัสดิ์บ้านเจ้าน่ะสิ ดูท่าว่าข้าจะเดาไว้ไม่ผิดสินะ แม้ว่าข้าจะทำลายหัวใจปีศาจของเจ้าทิ้งไป แต่เจ้านั้นมันก็ยังไม่ตายนะ นี่พวกปีศาจทั้งหลายนั้นมันฆ่ายากเย็นขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ ที่นี่มันคือที่ไหนกัน แล้วนี่เจ้ามันต้องการอะไรจากข้า ถึงได้เอาข้ามาไว้ยังที่แห่งนี้นะ ที่นี่นะมันคือโลกของข้า แล้วข้าก็ยังเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอีกด้วย ส่วนเรื่องที่ว่าข้านั้นเอาเจ้ามาไว้ในที่แห่งนี้ทำไม มันก็แน่นอนละ ว่าเพื่อที่จะมาสอนบทเรียนให้กับคนอย่างเจ้ายังไงล่ะ <laughs> ตอนที่สองพันยี่สิบเก้า มันก็แน่นอนละ การที่ข้าเอาเจ้ามาไว้ในที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะสอนบทเรียนให้กับเจ้ายังไงล่ะ แหมฟังดูน่าสนุกนี่ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีคนมาพูดกับข้าแบบนี้นะ เจ้านะน่าจะดีใจนะ ที่ข้ายังเห็นเจ้ามีค่าอยู่ในสายตานะ ไม่อย่างนั้นป่านนี้เจ้านั้นคงได้กลายเป็นศพไปแล้วล่ะ ฮึ แล้วนี่คนอย่างเจ้ามองว่าข้ามีค่ามากน้อยแค่ไหนกันล่ะ ข้าก็บอกเจ้าไปแล้วนะ ว่าข้ามันไม่ได้สนใจของมีตำหนิแบบเจ้านะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยายเนื้อเน่าที่แม้แต่หมายังเมินใส่แบบเจ้านะ <laughs> หน่อย เจ้ามันจะมากเกินไปแล้วนะ เปล่าประโยชน์นะ ฮะ อุ้ย อะไรกันเนี่ย ทั้งทั้งที่มันไม่ได้ใช้พลังอะไรเลยแท้ๆแต่มันกลับสามารถทำให้ข้าบาดเจ็บได้ด้วยการดีดนิ้วเนี่ยนะ ของแบบนั้นถึงจะเป็นนักบุญปีศาจมันก็ยังไม่สามารถทำได้เลย มันหายไปไหนแล้วนะ เออ นี่เจ้ากล้าดียังไงมาทำกับข้าแบบนี้ มันหายไปอีกแล้ว ข้าก็บอกไปแล้วนี่ ว่าโลกใบนี้นะข้าเป็นคนควบคุม แม้จะเป็นเทพปีศาจมาเองมันก็ยังต้องก้มหัวให้กับข้าผู้นี้เลยนะ หา อะไรกันนะ ถ้าไม่ดีแล้วสิ ดูท่าว่าข้าจะต้องรีบหนี อะไรเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ข้าไม่เห็นจะสัมผัสถึงความแปรปรวนใดๆของพลังได้เลยนะ แล้วนี่เจ้าโผล่หัวออกมาต่อหน้าข้าได้ยังไงนะ นี่มันบ้านี่มันบ้าชัดๆเลย นั่นคือนั่นคือเรื่องของข้านี่ ข้าก็หนีไปแบบพุ่งตรงๆแล้วนะ แล้วไงข้าถึงโผล่มาตรงนี้ได้อีก ทิวทัศน์โดยรอบก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย นี่ข้ามันกำลังเห็นภาพหลอนอยู่อย่างนั้นหรือ นี่เจ้าไม่คิดหนีแล้วอย่างนั้นหรือไงนะ นี่เจ้าทำบ้าอะไรกับข้ากันเนี่ย หากว่าข้าอยากให้เจ้าอยู่ เจ้าก็จะต้องมีลมหายใจต่อไป แต่หากว่าข้าอยากให้เจ้าตาย เจ้านะก็จะไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน ไม่ ไม่นะ โลกใบนี้โลกใบนี้มันกำลังปฏิเสธตัวตนของข้าอยู่ โลกนี่นะมันกำลังจะฆ่าข้าแล้ว นายท่านเจ้าคะ ได้โปรดไว้ชีวิตของข้าด้วยเถิด ชานหยาผู้นี้ขอมอบชีวิตนี่ให้กับนายท่าน ทำการเปิดห้วงทะเลวิญญาณของเจ้าให้กับข้าซะ รับทราบเจ้าค่ะ ภายในห้วงทะเลวิญญาณของชานหยา ดี แค่นี้ก็ทำให้ข้าพอใจมากแล้วล่ะ ถึงวิธีการของเขานั้นมันจะโหดร้ายไปหน่อย แต่เขานั้นก็ถือว่าหล่อใช้ได้เลยนะ ไม่นะ นี่มันเป็นผลจากการตีตาวิญญาณของเขาลงไปในห้วงทะเลวิญญาณของข้า แต่ว่าอะไรกันนะ ข้ามันเป็นถึงราชันปีศาจเลยนะ แต่ก็ไม่อาจลบล้างตาประทับของเขาออกไปได้เลย เจ้าเองก็น่าจะรู้ดีนะ ว่าข้าสามารถรับรู้ถึงความคิดร้ายๆของเจ้าได้นะ นายท่านเจ้าคะข้ามันผิดไปแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปชานหยาเป็นของท่านแล้วนะเจ้าคะ ชานหยาก็หวังว่าท่านนั้นจะเมตตาข้าด้วย เออฮะ ครั้งหน้า หากว่าเจ้ามันกล้าเอาทักษะโปรยเสน่ห์นั่นมาใช้กับข้าอีก รู้นั่นนะมันจะไปโผล่บนหัวของเจ้าแทน ตอนที่ สองพันสามสิบ ข้าน้อยเข้าใจแล้วล่ะเจ้าค่ะ โปรดอภัยให้กับข้าน้อยด้วย หากว่าครั้งหน้าเจ้ามันยังกล้าเอาทักษะโปรยเสน่ห์มาใช้กับข้าอีก รู้นี่นะมันจะไปโผล่อยู่บนหัวของเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าบอกว่าตราบใดที่หัวใจของปีศาจมันยังคงอยู่ เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นมันก็จะไม่มีวันตาย ในเมื่อหัวใจปีศาจเป็นรากฐานของพวกเจ้า หลังข้าทำลายมันทิ้งไปแล้วถึงสองครั้ง แล้วทำไมเจ้าถึงยังไม่ตายตายไปอีกนะ หากมีหัวใจปีศาจสองดวง ตราบใดที่อีกดวงหนึ่งมันยังคงอยู่ดี ตัวของข้านั้นมันก็จะไม่มีวันตายนะเจ้าค่ะ นี่เหล่าหัวหน้าคนอื่นๆในเผ่าปีศาจก็เป็นเหมือนกันอย่างนั้นหรือ พวกเขาส่วนใหญ่ต่างก็มีหัวใจมากกว่าหนึ่งดวงทั้งนั้นนะ มีแค่ไม่กี่คนที่มีเพียงแค่ดวงเดียว หากท่านอยากจะฆ่าราชันปีศาจหรือพวกที่มีระดับสูงกว่านี้ ท่านก็จะต้องแน่ใจว่าหัวใจทั้งหมดของเขานั้นมันได้ถูกทำลายไปแล้ว เอาละข้าเข้าใจแล้ว นี่มันที่ข้าพูดไปนั้นมันมีคำไหนทำให้เขารู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอย่างนั้นหรอ เอ๋นี่มันอะไรกันน่ะ กินยาที่อยู่ในขวดนั่นเข้าไปซะ แล้วหลังจากนี้ข้ามีคำถามที่จะถามเจ้าอีกมากมายเลยล่ะ รับทราบเจ้าค่ะ หา ตัวยานี้มัน นี่มันเยี่ยมยอดอย่างมากเลยนะ ตัวยานี่มันสามารถรักษาบาดแผลที่ซ่อนอยู่ และยังรวมถึงออร่าที่อ่อนแอของข้าด้วย เอาละไหนลองเจ้าบอกมาสิว่าเจ้านั้นมาจากที่แห่งหนใด ข้านั้นมาจากอาณาจักรปีศาจ อาณาจักรปีศาจนั้นก็คือโลกที่เหมือนกันกับทางของท่านนั่นแหละ นี่เจ้ากำลังจะบอกว่า ยังมีโลกแบบนี้อยู่มากกว่านี้อีกอย่างนั้นหรือ จากข้อมูลที่เหล่าบรรพบุรุษของข้าทิ้งไว้ มันก็มีโลกมากมายไม่รู้จักหมดสิ้นในจักรวาลแห่งนี้ ก็แค่มันมีกำแพงระหว่างโลก และมันไม่ง่ายเลยที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกโลกหนึ่งได้นะ กำแพงที่คอยกั้นระหว่างอาณาจักรปีศาจและโลกใบนี้ มันก็ค่อนข้างจะมั่นคงอย่างมาก เพราะแบบนั้นท่านเทพปีศาจเลยต้องลงมือจัดการทำลายมันด้วยตัวของเขาเอง เทพปีศาจอย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นตัวตนแบบไหนกันนะ ในอาณาจักรปีศาจมีเพียงผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะสามารถรับตำแหน่งของเทพปีศาจได้ นี่พวกมันมีมากกว่าหนึ่งตนอีกอย่างนั้นเหรอ ทางเผ่าพันธุ์ปีศาจก็มีการหลายเผ่าแล้วทำไมถึงมีเทพปีศาจมากกว่าหนึ่งไม่ได้ล่ะ ข้าจะขอบอกเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ปีศาจของข้าเป็นพิเศษให้กับท่านก็แล้วกัน ปีศาจนั้นต่างก็มีการหลากหลายแบบและพวกเขาก็ยังมีพลังปราณเป็นของตนเอง ตัวอย่างเช่นปีศาจเจ้าเสน่ห์อย่างข้า ก็มีพลังแห่งแสงทรงเสน่ห์เป็นพลังปราณติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็มีปีศาจเงาที่ชำนาญในการปกปิดตัวตนและเชี่ยวชาญในการลอบสังหารอีกด้วย งั้นหรือ ดี ตอนนี้ข้าจะพาเจ้าออกไปข้างนอก เพื่อทำการพบปะกับผู้คนของข้าซะก่อน รับทราบเจ้าค่ะนายท่าน เอาละพวกเจ้าทั้งหลาย ข้ามีคนที่จะแนะนำให้พวกเจ้ารู้จักนะ นี่มันชานหยานี่ นางยังไม่ตายไปอีกอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าน่ะอย่าได้แตกตื่นกันไปเลย ตอนนี้ข้ามันเป็นทาสของท่านหมอผีนูไปแล้ว แบบนี้ข้าคงไม่คิดทำร้ายอะไรพวกเจ้าทั้งหลายแล้วล่ะ ทาสอย่างนั้นเหรอ ว่าว่ายังไงนะ อย่าคิดว่าพวกข้าจะยอมยกโทษให้กับเจ้าที่มันกลายเป็นทาสไปแล้วเชียว เพราะไม่ว่ายังไง โอ้โหแม่แม่แม่นานช้างนี่นี่นี่เจ้ามันสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้ยสวยเอ็กเบกอึมสุดๆเลยอ่ะ แม่นางชานหยาให้ข้าขึ้นไปเต้นกับเจ้าด้วยคนหนึ่งได้ไหมนะ โอ้โหหน้าท้องใหญ่ๆอย่างเจ้านะ ขึ้นไปเต้นโชว์พุงใหญ่ๆนั่นทำไมกันล่ะฮะพวกข้าน่ะอยากดูอย่างอื่นมากกว่า ดูท่าว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้เจ้าจะเข้ากับคนของข้าได้ดีซะเหลือเกินนะ ข้าก็แค่ทำเท่าที่สามารถทำได้ก็เท่านั้นน่ะ อย่างเช่นช่วยผู้คนของเจ้าในการควบคุมพวกอสูรปีศาจพวกนั้นยังไงล่ะ ก็นะ เจ้าเองก็บอกเอาไว้ว่า มันมีฐานที่มั่นของพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจ ซึ่งมันก็ตั้งอยู่แถวๆนี้ด้วยใช่ไหมนะ แล้วที่ที่มันใกล้ที่สุดมันคือที่ไหนกัน ห่างออกไปประมาณห้าร้อยลี้ได้นะ ตอนนี้เหล่านักบุญปีศาจกำลังพักฟื้นกันอยู่ ทางเผ่าพันธุ์ปีศาจก็เลยเลือกที่จะหยุดการรุกกับเผ่าของอารยชนไปก่อน แล้วฐานที่มั่นแห่งนั้นมันก็ไม่ได้มีราชันอสูรคอยเฝ้าอยู่ด้วย มีเพียงแค่นายพลปีศาจและเหล่าลูกสมุนของมันก็เท่านั้นน่ะ ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเรา ก็คงสามารถจัดการทางนั้นได้อย่างใจนึกเลยล่ะ ไม่หรอก พวกเรานะจะรอให้ทางนั้นเป็นฝ่ายมาหาเราเองต่างหาก นี่เจ้าหมายถึง ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ทางเผ่าพันธุ์ปีศาจของเรานั้นมันก็มีวิธีที่ใช้ในการติดต่อกันอยู่ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็จงไปจัดการซะ ข้าเองคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าเจ้านั้นจะต้องทำเช่นไรนะ ข้าก็เพิ่งจะเข้าสู่ช่วงสำคัญในการบ่มเพาะจนไม่ได้มีเวลาสนใจเรื่องอื่นเลยนะ แล้วทางพวกคนต่างถิ่นก็พยายามจู่โจมฐานของพวกข้าอยู่ หลังได้รับข้อความแล้วก็จงส่งความช่วยเหลือมาโดยเร็วที่สุดด้วยล่ะ ข้อความประมาณแบบนี้ใช้ได้ไหมล่ะ ได้สิ เอาตามนั้นได้เลยนะ ภายนอกถ้ำ จงนำข่าวนี้ไปส่งให้ฐานที่ใกล้ที่สุดซะ เออเหรอ เจ้าไม่ต้องตกใจไปนะ เมื่อกี้นี้ท่านผู้นั้นได้สั่งให้ข้าส่งข้อความไป เพื่อล่อให้ปีศาจที่อยู่ใกล้เคียงนี้มาติดกับนะ และพอเสร็จงานแล้วข้าจะไปรายงานเรื่องนี้กับเขาเอง เช่นนั้นข้าขอตัวก่อนนะ ข้ารู้สึกอึดอัดที่สุดเลยแฮะ นี่นางเองไปแล้วหรือยังนะ หา นี่นางมัน ข้าไม่อาจสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของนางได้เลย
พบกันใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ